รีวิว Gamora tier 4นะครับ คลิปนี้ไปไวนิดนึง เดี๋ยวให้ดู stat ก่อน โจมตีอยู่ที่ 84,000 นะครับ ทุกอย่างตันหมดแล้ว Odin Blessing 16 เม็ดนะครับ แล้วก็ skill tier 4เนี่ย ใส่เป็นทอเนาะ skill tier 4 Gamora นะครับ buff ของมันเนี่ยจะให้เป็นเพิ่ม chain hit 50%นะครับ อันนี้ก็ทอมันให้Striker level ตันด้วยเนาะ rank 5นะครับ แล้วก็เป็น iOS Artifact 6 ดาวนะ ซึ่ง Artifact 6 ดาวเนี่ยไม่มีผลใน ABX นะครับ เพราะมันจะทำ damage ต่อ บอสที่มีเลือดต่ำกว่า 50%มันจะทำ damage แรงขึ้น 25%นะครับผม ซึ่งบอสใน ABX เลือดมันไม่ลดนะครับ เลือดมันเด้งขึ้นตลอด เพราะงั้นเนี่ยจะมีผลแค่ในแบบ Dormammu หรือว่า World Boss Legend นะครับผม อย่างของ Moon Knight เนี่ยมันก็จะตรงข้ามกันใช่ไหม Moon Knight มันจะเป็นแบบ 50 and above นะครับ อันนี้ก็จะมีผลใน ABX นะครับ แต่อันนี้เนี่ยจะไม่มีผลใน ABX กับ ABL นะครับ ถึงเป็น 6 ดาวเนี่ยก็ไม่ช่วยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ม่วง Brilliant นะครับผม End Rate 280 แล้วก็เพิ่ม damage 1%นะครับ ยูนิฟอร์มเป็นยูนิฟอร์มระดับเทพเจ้านะครับผม option เจสสิก้าโจนนะครับ เอมมาฟอร์ด เบลด โลกิ แล้วก็เฮลล่านะครับผม ไปดูกันเลย บอกก่อนว่า ABX นะครับสำหรับ Gamora ผมเพิ่งฝึกเล่นเมื่อแบบ 1 ชั่วโมงที่แล้ว เพราะงั้นผมยังไม่ช่ำนะครับผมID เดียวกันเนี่ยสามารถเล่นได้ถึง 16 ล้านนะครับ เกือบ 17 ล้านเนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยได้ไม่ถึงนะครับผม เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือฝีมือยังไม่ช่ำถึงแม้ว่าจะเป็นแบบ ของเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนวันที่ผมอัดอยู่เนี่ยยังไม่มีเงื่อนไขที่ Gamora ได้ใช้ใน ABL นะครับผม เพราะงั้นก็ABL เนี่ยเดี๋ยวผมมา follow up ทำคลิป follow up ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน ABX นะครับ Gamora เนี่ยได้ใช้ในวันของสายเขียวเนาะ ซึ่งจริงๆก็จะมีตัวที่แบบเล่นแล้วคะแนนเยอะอยู่แล้ว เช่น Mercury Black Widow อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็จะถอดของมาใส่ให้ Gamora ได้ เพราะ Gamora ก็ได้ใช้ใน ABL 1 วันใช่ไหม ส่วนตัวใน ABX ผมคิดว่า Gamora เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นสนุกนะครับ แต่ว่ามันแอบเล่นยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องแบบมีการ เขาเรียกอะไรนะ trick การกด skill การเล่นกับ buff เกียร์ การ ตัด delay นู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าคือมันไม่ง่าย แต่มันก็แบบไม่ได้ยากเกินไปนึกออกไหม ไม่ได้ยากเท่า Doc Ock นะครับผม ส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Gamora เนี่ย เป็นตัวที่ทำคะแนนใน ABX ได้แบบเก่งกว่าหลาย ๆ ตัวที่เป็นตัว native tier 1ธรรมดานะครับผม มันแทบจะแบบอยู่ระหว่าง เขาเรียกอะไรนะ คือแบบเกือบจะเก่งเท่าจีนเท่าแมกนีโตแล้วอะคืออีกนิดนึงอีกนิดนึงจริง ๆ นะครับผม ติดตรงที่ว่า skill นางเป็น skill Awake ซึ่งข้อเสียของ skill Awake เนี่ย ตัว Awake ที่เป็น tier 4ข้อเสียของมันคือ skill Awake มันจะมาทุก ๆ 30 วิผิดจาก tier 3ที่มันชาร์จครบเมื่อไหร่มันก็มาเลยนะครับ อันนี้แหละคือข้อเสียของ skill Awake ใน ABX มันจะอาจจะทำ damage ได้ช้ากว่า แต่นี่ขนาดเป็น skill Awake นะ ยังทำ damage ได้แบบเดี๋ยวคอยดูคะแนนแล้วกัน แล้วลองเทียบกับพวก Star Lord ที่เป็น tier 4 แล้วเป็นแบบเป็น tier 3แล้วไป tier 4หรือแบบแมกนิโตจินเกรียที่เป็น tier 3แล้วไป tier 4อะ กาโมล่าเป็น skill awake เป็นตัว awake ที่ไป tier 4แต่มันทำคะแนนได้เยอะขนาดนี้ผมรู้สึกว่าว้าวมากนะครับ ผมจะขอไม่นับด็อกออกแล้วกันเพราะว่าด็อกออกก็เป็น awake ที่ไป tier 4แต่ว่า skill tier 4มันทำให้ re skill ได้เพราะงั้นมันก็ ไม่รู้สิ Combo ของกาโมล่านะครับผมลืมพูดไปก็อย่างใน ABX ABL นะครับผมจะกดเป็น 3 ตัด 1 ให้มันมีใบมีดพุ่งออกมาแล้วก็เป็น 4 นะครับตัดได้เลยแล้วก็ 2 แล้วก็ 5 อาจจะมีแบบปรับเปลี่ยนนิดหน่อยตามสถานการณ์นะครับขึ้นอยู่กับ การติดของ buff เกียร์ขึ้นอยู่กับการโดดของบอสนะครับแล้วแต่สถานการณ์เลยเนาะ โดดที่ 3 นะครับก็ถึง 13 ล้านแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเกียร์ม่วง billion แล้วผมลืมบอกนะครับว่า wave ก็ใส่เป็น เกียร์ sub billion นะผมเพราะนี้ก็อันนี้ก็จะมีผลต่อคะแนนเนาะ แล้วก็ ลองเห็นแบบคนในกิลนะครับเล่นแบบกาโมล่าเลเวล80 ธรรมดาแล้วเป็นม่วงหล่อ mighty เนี่ยก็สามารถทำคะแนนได้ถึง 12 ล้านนะครับผมไม่จำเป็นต้อง tier 4เนาะแต่ถ้าเกิด tier 4เนี่ยคะแนนก็จะพุ่งไปอีกแล้วก็ส่วนของ ABL เนี่ย ผมลองไปดูช่องต่างชาติมาก็ ถึง 10 ล้านนะครับเกินด้วยซ้ำเนาะสำหรับ ABX ABL เป็น meta แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ใช้บ่อยนักเพราะว่าเงื่อนไขนางเป็นเอเลี่ยนเนาะ มาต่อที่ดอมังมูนะครับผมดอมังมูวันนี้เนี่ยเป็นสายแดงซึ่งกาโมล่าจะแพ้ทางสายนะครับกาโมล่าเนี่ยจะทำ damage ต่อบอสเนี่ยน้อยลงอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นก็โน้ตไว้แล้วกันว่าถ้าเกิดบอสเนี่ยเป็นสายที่แบบ ชนะทางถ้าเกิดบอสเป็นสายฟ้าหรือว่าบอสเป็นสายเขียวเนี่ยกาโมล่าจะทำ damage เยอะกว่านี้มากๆนะครับ combo ในบอส regen กับดอมังมูเนี่ยอาจจะไม่ต้องกดเหมือน ABX นะเพราะ ABX เราต้องมีการแทรก skill 1กับ skill 2อยู่ตลอดเวลาแต่ว่า ถ้าเกิดเล่น one time หรือว่าเล่น ในแบบบอส regen อาจจะกดแค่แบบ3 4 5 ก็ได้นะครับผมแต่อย่างถ้าเกิดเป็น U เก่าเนี่ยก็กดเป็น 3 5 ฟันฟันฟันแล้วก็ 4 ใช่ไหม U เก่าเนี่ยเล่น one time ไม่ได้นะครับแต่ว่า U นี้เนี่ยเล่น one time ได้ ก็ ส่วนตัวผมคิดว่ายูนิฟอร์มนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นแค่เลเวล80 ธรรมดาของไม่แน่นมากของทั่วไปแบบทั่วไปมากๆเลยอะแบบคือแบบใส่โอบลิส one time 200 หรือเป็นเกียร์ม่วงธรรมดาโอดิน Blessing ไม่มีคือแบบของทั่วไปอะของไม่แบบไม่แน่นอะ U เก่ากับ U ใหม่ผมรู้สึกว่า damage ต่างกันไม่มากแต่พอขึ้นเป็น tier 4แล้วและตัดของให้แน่น อาจจะไม่ต้องแน่นเท่าผมก็ได้แต่ว่าแน่นในระดับที่แบบมีโอดิน Blessing หน่อยมีเกียร์ม่วงหรอมี artifact U เทพเจ้าอะไรเงี้ย ยูนิฟอร์มใหม่เนี่ย damage จะต่างจาก U เก่ามากซึ่งเอาจริงผมยังไม่ได้ลองเล่น U เก่าใน ABX เพราะว่า U เก่าใน ABX เนี่ยเป็นเงื่อนไข วายร้ายใช่ไหม เพราะฉะนั้น sup บางตัวใช้ไม่ได้เช่น wave จะใช้ไม่ได้แต่ว่า วันในวันของวายร้ายเขียวผมคิดว่ากาโมล่ามีโอกาสที่จะแบบถึงคะแนนถึง 12 ล้าน ในวันของวายร้ายเขียวแต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะที่เป็นแบบเล่น ABX อะไรเงี้ยนั่นเขาน่าจะเล่นแบบ Green Goblin กันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวลองให้นะครับสำหรับชุดเก่าเดี๋ยวลองอัดคลิปแยกมาให้แล้วกัน ส่วนในเรื่องของดอมังมูเอาจริงๆผมถือว่าแรงนะครับแต่ว่ามันก็แรงในระดับที่แบบ ไม่ได้เวอร์อะนึกออกไหมไม่ได้เวอร์เหมือนจีนเกรย์นะครับ ผมให้ใกล้ๆกับธานอสแล้วกันใกล้ๆกับธานอสแล้วกันแต่ว่าแบบไม่ถึงแบ็คโบนะครับคือแรงกว่าตัวทั่วไปแต่แบบไม่ได้แรงเวอร์อะคือก็โอเคนะครับก็โอเค อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้มันแพ้ทางสายด้วยแหละผมเลยรู้สึกว่า damage มันไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นวันที่ชนะทางเนี่ย damage สุดกว่านี้แน่นอน มาลงบอส กอนะครับด่าน40ซึ่งค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็ ใส่เป็นเกียร์ม่วงจะไม่ได้แบบทำ damage กับบอสได้ดีเท่าไหร่แต่ว่า combo เดียวก็ล่อไป15หลอดแล้วนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดกอไม่ตัด cutscene เนี่ยมีลงไปถึง10หลอดแน่นอนเนาะ อันนี้เหมือนมา test damage คร่าวๆให้ดูเฉยกอไม่ใช่บอสประจำวันของผมด้วยซ้ำนะครับก็ เดี๋ยวลงไม่จบแล้วกันให้ลองดู damage คร่าวๆเฉยเพราะว่าจริงๆกาโมล่ามันไม่ได้มีอะไรให้รีวิวมากเพราะว่าคือตัวมันเก่งแบบ อย่างน้อยมันเก่งใน ABX ABL ก็น่าปั้นแล้วอะสำหรับผมนะ ส่วนในเรื่องของการลงบอสเนี่ยคือ tier 4ทุกตัวในเกมลงดอมังมูได้ tier 4ทุกตัวในเกมมันลงบอสได้อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่านอกจากการลงบอสและลงดอมังมูเนี่ยมันมีโหมด อื่นไหมที่ tier 4เหล่านี้มันจะแบบ outshine ตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งกาโมล่าเนี่ยแน่นอนมันเป็น lead ให้ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเล่นทีม2 sup ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของตัว tier 4ที่มี lead ให้ตัวเอง แล้วก็นอกจากกาโมล่ามันจะลงบอสได้ดี แล้วก็ลงดอมังมูได้ดีแล้ว มันก็เป็น meta ABX ABL ด้วย ถึงแม้ว่า ABL เนี่ยจะใช้ได้แค่วันเดียวไม่นับวันฟรี แต่ว่า หลายตัวมันก็ใช้ได้แค่วันเดียว อย่าง Star-Lord อย่างทอก็ได้ใช้แค่วันเดียว มีตัวไหนอีกที่ได้ใช้แค่วันเดียว อย่าง Black Bolt เนี่ยไม่นับวันฟรีก็ได้ใช้แค่วันเดียว Thanos ก็ได้ใช้แค่วันเดียว เพราะงั้น ลงได้วันเดียวเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหานะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดใครที่มีShadow Shell tier 4แล้วเนี่ย Shadow Shell มันลง ABL ได้ 3 วันไม่นับวันฟรีนะครับ ถ้าเกิดทำกาโมล่ามาด้วยเนี่ยกาโมล่าจะมาแทรก 1 วันนะครับ เพราะฉะนั้น Shadow Shell จะเหลือแค่ 2 วัน เนาะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่มีShadow Shell tier 4แล้วได้คะแนนที่แบบตัวเองพอใจแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ต้อง อาจจะไม่ต้องปั้นกาโมล่าก็ได้ถ้าเกิดแบบไม่ได้ชอบมาก นะครับ เพราะว่านางเล่นสนุกนางเล่นไม่ยากนะครับแถมอึดด้วยคือแบบ tier 4นางมีทั้ง chain hit แล้วก็มีลบ debuff ซึ่ง ผมรู้สึกว่านางแบบ คือยืน face tank กับบอสได้เลยอะแล้วแบบ heal ก็เยอะนะครับเล่นง่ายเล่น one time ก็ได้เหมาะกับมือใหม่ด้วยเพราะเป็น lead ให้สายเขียวได้ด้วยนะครับผมว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าผมว่ากาโมล่านี่คือสุดมาก โอเคนะครับ มาสรุปให้สั้นๆอีกทีหนึ่งแล้วกันกาโมล่าผมคิดว่าเป็นตัว tier 4ที่มันเก่งแล้วก็overpower มากๆนะครับ คือเอาจริงๆ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเกมมันชอบทำให้ตัวละครที่แบบไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะผม อันนี้ผมไม่รู้นะความคิดผมนะ ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะคือตัวมันแบบมันจะเก่งเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขานะครับ ไม่นับจีนเกวียอะไรอย่างเงี้ยนะแบบด็อกออกอย่างเงี้ยเก่งมาก กาโมราก็เก่งมากนะครับ มีตัวไหนอีกที่แบบไม่ดังแล้วเก่งอะอย่างชูรี่อย่างเงี้ยก็เก่งมากนะครับ หรือว่าแบบ ตัวอะไรอีกอะไม่รู้ว่าจริงๆหลักๆก็มีแค่แบบด็อกออกกาโมราแล้วก็สตอมอย่างเงี้ยสตอมแม่งก็โคตร OP เลยนะครับ กาโมราก็เหมาะทั้งมือใหม่ทั้งมือเก่าเลยนะสามารถปั้นมาใช้ได้นะครับ แต่ว่า keep in mind ไว้อย่างหนึ่งคือกาโมราต้องการของแน่นในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดของไม่แน่นจะ perform ได้ไม่ดีเท่าที่คุณแบบคาดหวังไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยก็เป็นเกียร์หลอม artifact ก็มีไว้ก็ดีนะครับ Odin Blessing ก็พยายามหามาใส่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้นะครับยูนิฟอร์มเทพเจ้าแน่นอนอยู่แล้วเนาะ เป็นตัวที่เก่งที่สุดในตอนนี้สำหรับสายเขียวในโหมด PVE นะครับ ไม่ต้องพูดถึง Ant-Man Shadow Shell หรือว่าตัวส้นตีนอะไรก็ตามเลย แต่ว่า เพียงแค่ว่าเงื่อนไขอ่ะมันน้อยไปหน่อย คือด้วยความที่เป็นเอเลี่ยนอ่ะ เงื่อนไขมันน้อย ถ้าเกิดเป็นมนุษย์อะเงื่อนไขมันจะเยอะมาก อย่างในการลงบอส Legend มันจะมีเงื่อนไขมนุษย์เยอะกว่าเงื่อนไขเอเลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขที่แบบ บางตัวไม่มี เช่นแบบ agility หรือว่า weapon master นะครับ มันก็ถือว่าบวกลบกันไป แต่ว่าหลักๆเลยที่ผมรู้สึก ข้องใจคือถ้าเกิดกาโมล่าเป็นมนุษย์นะครับ ซึ่งไม่เป็นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดกาโมล่าเป็นมนุษย์เนี่ย มันจะเป็นตัวที่น่าปั้นแบบโคตรๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดกาโมล่าเป็นมนุษย์เนี่ย คือมันจะมากบ Shadow Shell ใน ABL หมดเลย Shadow Shell จะไม่มีที่ยืนใน ABL เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบยิ่งเป็นตัวที่น่าปั้นขึ้นไปอีกนะครับ ถึงตอนนี้จะน่าปั้นที่สุดในเกมอยู่แล้ว แต่ว่าก็แล้วแต่ทุกคนละกัน ผมรู้สึกว่าเป็นตัว tier 4ที่คุ้มมากๆนะครับ